สวัสดีค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงข่าวบันเทิง Showtime กันแล้วนะคะนางเอกกบสุวนันท์ถึงกับน้ำตาคลอเมื่อโดนคู่กรณีต้อยแอคเนอร์จวกยับ พร้อมชี้แจงข่าวหลุดปากด่าพี่เบิร์ดค่ะ แต่ถ้าใครอยากรู้เส้นทางกว่าจะเป็นดาวของเหล่าดารา ติดตามได้ทางโมเดิร์นไนน์สักครู่ค่ะ
ทำไมวิสกัสถึงขายดีอันดับหนึ่ง เพราะทำจากปลาทะเล ปรุงด้วยน้ำซุปเข้มข้น หอมอร่อย ท้าลองความอร่อยกับวิสกัสใหม่ รับฟรี โทร หนึ่งสี่เก้าศูนย์ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
เรามาทดลองกันดูนะครับว่าเนื้อที่ภายใน อาวีโอ อัดคนได้สูงสุดกี่คน แต่นั่งเกินเจ็ดคนเนี่ยตำรวจจับนะครับ
Chevrolet Aveo Built for the Young.
ความสุขของคุณซื้อได้ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารแรกที่ให้คุณช็อปและผ่อนสบาย ผ่านบริการ เค ที บี Leasing
ใครๆ ก็อยากอยู่ใกล้ ใหม่ Eversense สูตร Natural White Roll On อานุภาพความขาวจากธรรมชาติ สี่สูตรธรรมชาติเพื่อทุกสภาพผิวใต้วงแขน
ช่วงนี้ดูเหมือนชีวิตของนางเอกกบสุวนันท์จะมีแต่เรื่องนะคะ ล่าสุดนี้ก็โดนข่าวหลุดปากด่าพี่เบิร์ดและคดีกับต้อยแอคเนอร์ ที่วันนี้เธอขอเปิดใจทั้งน้ำตาค่ะ
หนูไม่รู้จะตอบยังไง
ถึงกับปาดน้ำตาด้วยความอัดอั้นตันใจนะคะสำหรับนางเอกกบสุวนันท์เพราะชีวิตตอนนี้นอกจากจะกำลังเป็นคดีความอยู่กับหนังสือพิมพ์ดาราเดลี่แล้ว ล่าสุดต้อยแอคเนอร์ผู้ก่อตั้ง ก็ยังได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อทีวีแบบจวกยับ โดยพาดพิงถึงเรื่องส่วนตัวของเธอหลายอย่างเลยค่ะ
ไม่เป็นไรอะค่ะ คือแบบแบบโดนว่าบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าคือก็ไม่รู้จะตอบว่าอะไรดี จริงๆบางทีเราก็ไม่รู้จะไปตอบเขายังไง หรือจะไปแบบสู้เขายังไงใช่ปะเออก็ไม่หนูไม่รู้จะตอบยังไง คือตลอดชีวิตที่ผ่านมาก็ไม่เคยไปทำอะไรใครเขาไม่เคยคิดว่าจะฟ้องใคร ไม่เคยคิดว่าจะจะต้องไปรับแจ้งข้อกล่าวหาอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนเรื่องที่โดนต้อยแอคเนอร์แจ้งความฟ้องเท็จในคดีที่สาวกบฟ้องหมิ่นประมาทเรื่องใบผู้ประกาศนั้นต้อยได้ถอนแจ้งความแล้ว แต่เธอก็ยืนยันให้ศาลดำเนินการในคดีเก่าต่อไปนะคะ แค่นี้สงสัยจะเครียดไม่พอ เพราะล่าสุดยังโดนข่าวว่าเธอด่าพี่เบิร์ดต่อหน้า ระหว่างซ้อมคอนเสิร์ตเบิร์ดเปิดฟลอร์ด้วยกันอีกค่ะ
เรื่องพี่เบิร์ดเนี่ยนะไม่มีอะไรจริงๆ คือเราร่วมงานกันสนุกสนานเฮฮาพูดคุยแซวเล่นแหย่คือพี่เบิร์ดน่ารักมากค่ะ คนได้ยินหรือว่าคนเห็นคนมาเล่าต่อกันคงน่าจะเป็นงานเข้าใจผิดมากกว่า
และถึงแม้จะโดนเรื่องข่าวกระหน่ำแต่เธอก็ยังสวมวิญญาณหางเครื่องได้แจ๋วอยู่นะคะ ในเบื้องหลังหนังอีส้มสมหวังที่เธอพลิก character อย่างแรง รวมด้วยยอดรักสลักใจและในเต้เปติศักดิ์ซึ่งนี่ก็เป็นการถ่ายทำฉากสุดท้ายแล้วค่ะ
ยากมากค่ะ แต่ว่าชอบบอกพี่ พี อาร์ บอกว่าถ้ามีงานไหนให้ได้หนูได้ไปเต้นให้อีส้มกับทีมหางเครื่องไปเต้นหนูขอนะ
กบเขา สุดยอดซ้อมเต้นรู้ว่าวันนี้ต้องให้เขาเต้นเขาจะซ้อมเขาไม่ให้หลุดเลยเขาไม่ให้หลุดอันนี้มืออาชีพจริงครับ
ส่วนนี้ก็เป็นรายการใหม่ทาง Modern Nine ถ้าใครอยากรู้เส้นทางกว่าจะเป็นดาวของเหล่าดารา ห้ามพลาดค่ะ
การกว่าจะเป็นดาวนะครับ
เป็นอีกหนึ่งรายการใหม่ที่จะมาเสิร์ฟให้กับแฟนๆ Modern Nine นะคะ กับ Variety Talk Show กว่าจะเป็นดาวของ อาร์ เอส ที่จะพาไปเจาะลึกเบื้องหลังความสำเร็จของคนในวงการบันเทิงทุกแขนง ได้สาวอิฟยุพาพักมารับหน้าที่พิธีกรคู่กับรุ่นใหญ่ฮาสุทธิพงศ์ประเดิมเทปแรกด้วยวงสุดฮอตอย่างโปงลางสะออนก็ทำเอาฮาน้ำตาเล็ด เผยอดีตตั้งแต่เป็นทีมโปงลางเล็กๆ จนมีชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศ ติดตามได้เทปแรก สี่โมงเย็นวันอาทิตย์นี้ค่ะ ส่วนใครที่เป็นแฟนของสามสาวซาซ่า พิมพ์น้ำหวานแก้ว พวกเธอกลับมาแล้วค่ะ คราวนี้เปลี่ยนลุคเป็นแอร์โฮสเตสสาวในการถ่ายปกเพื่อให้เข้ากับอัลบั้มใหม่ซาซ่าทราเวลที่ยังคงแนวป๊อปใสๆ อาร์ แอนด์ บี และฮิปฮอปซึ่งพวกเธอยังชวนสามหนุ่ม Buddha Bless มาร่วม featuring ด้วยนะคะ จะเป็นยังไงต้องติดตามค่ะ สำหรับสาวๆ ร้อนนี้ถ้าอยากรู้ว่าเทรนด์ไหนมาแรง เรามีผู้เชี่ยวชาญมาบอกค่ะ ไม่ว่าจะฤดูกาลไหนคุณสาวๆ ก็ไม่ยอมหลุดเทรนด์เลยนะคะ พิสูจน์ได้จากงาน Switch on Your Beauty with Shiseido Maquillage Spring Summer สองพันเจ็ด กับการเวิร์กช็อปแนะนำเทรนด์การแต่งหน้าใหม่ต้อนรับหน้าร้อน เก๋ไก๋ไม่เบาเพราะเขาเล่นเกณฑ์กูรูด้านการแต่งหน้า ไม่ว่าจะเป็นพี่เป็ดอภิชาติรวมไปถึงเหล่าเซเลบชื่อดัง มาเผยเทคนิคการแต่งหน้าแบบฉบับ Cool and Clean ด้วยเฉดสีสว่างใสเหมือนสีน้ำ แถมยังมีแฟชั่นโชว์สุดเด่นจากเหล่านางแบบ มาเดินให้ยนกันอีกด้วย ขนาดรุ่นพี่สาวซินดี้ที่มารับหน้าที่พิธีกร ก็ยังแอบเก็บเคล็ดลับความงามไปใช้ด้วยซะเลยค่ะ
<laughs> แอบซึมซับตลอดเวลาเลยค่ะ <laughs> แล้วก็เท่าที่เห็นสีสันจะค่อนข้างแบบ summer ดีนะคะเหมาะสำหรับแต่งหน้าเอง cool clean แล้วมันจะมีประกายมุกด้วยเหมาะสำหรับสาวเอเชียซันดี้ว่าเพราะว่ามันจะได้แบบว่าสร้างมิติบนใบหน้าได้ดี
พรุ่งนี้ไปฟังเพลงให้เย็นใจกับคอนเสิร์ตเพลงตำนานครูสมานกาญจนผลิน บ่ายสองโมงที่หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์นะคะ สนใจซื้อบัตรได้ตามเบอร์โทรหน้าจอนี้เลย แล้วกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ